ที่ชอบทานทุเรียนคือทานได้แต่ว่าหลายๆคนก็ออกมาเตือนว่าอย่าเยอะเกินไป
เออ
นะบางทีมันก็ไม่ดีกับสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีโรคประจำตัวคุณผู้ชมครับรอบนี้อุทาหรณ์ครับคุณป้าท่านหนึ่งกินทุเรียนกินกับน้ำอัดลมจริงๆก็ไม่ได้ห้ามเลยหรอกถ้าไม่ใช่พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะแต่ว่าคุณป้ามีโรคประจำตัวเป็นความดันสูง
อืม อืม
งานนี้ช็อกกลางดึกครับ
โห
แล้วเสียชีวิตเลยครับนะฮะวันนี้ประชาสัมพันธ์กันบอกให้ระมัดระวังแล้วคือท่านต้องรู้สุขภาพตัวเองด้วยคือมันอร่อยแหละมันจอยกินแล้วมันเพลิน
โอ้ อืม
แต่ว่าต้องรู้สภาพร่างกายตัวเองด้วยไหวไม่ไหวผู้สื่อข่าวรับแจ้งว่านางสาวปิยรัตน์ทองด้วงอายุห้าสิบแปดปีนะครับชาวบ้านในอำเภอโนนสุวรรณ กินทุเรียนและอัดน้ำอัดลมตามเข้าไป ปรากฏกลางดึกเกิดอาการช็อกหมดสติ สามีรู้รีบพาส่งโรงพยาบาลครับคุณหมอปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าแต่ว่าสุดท้ายช่วยไว้ไม่ได้นะครับ
อืม
คุณปิยรัตน์เสียชีวิตครับ จากนั้นทีมข่าวเดินทางไปที่วัดไผ่ทองสุธารามนะครับตำบลโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ ทางครอบครัวเนี่ยได้ขอให้พระครูสมุสามารถวิสุทธิสาโรเจ้าอาวาสวัด ช่วยเหลือจัดงานศพให้หน่อย บรรยากาศก็โศกเศร้านะครับมีญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็ทยอยมาช่วยงานกัน มาเคารพศพของคุณปิยรัตน์อย่างต่อเนื่อง ด้านสามีครับนายกิตกร เล่าให้ฟังบอกว่าภรรยามีอาชีพทำกับข้าวขายในหมู่บ้าน ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาภรรยาออกไปซื้อทุเรียนมากิน
สักพักหนึ่ง
เขากินไปประมาณสักสองภูเล็กๆอ่ะตอนแรกอ่ะนะ แล้วก็ช่วงเย็นก็ซื้อน้ำอัดลมมากินอีกหนึ่งขวด หลังจากกินเสร็จก็ยังปกติ แต่พอตกค่ำเขาบ่นว่าเขาแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยออก
เอา เดี๋ยวแล้วก็
อืม
รถลงมา
บอกให้ไปหาหมอก็ไม่ยอมไป
อืม
จนกระทั่งตกดึกตีสองเหมือนมันแน่นหน้าอกหนักขึ้น
ค่ะ
ไอ้ผมก็เห็นอาการไม่ค่อยดีก็เลยคอยบีบคอยนวดคอยเฟ้นให้ แล้วบอกให้เพื่อนบ้านโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้หน่อยโทรเรียกกู้ชีพให้หน่อย ไปฟังเสียงกันครับ
เขาบอกพ่อบีบขาหน่อย
ครับ
เออบีบขาหน่อยพอพ่อบีบขาสักพักหนึ่ง เขาก็ว่าโอ้ผัวฉัน เขาก็ล้มลงเลยพ่อก็จับ
อ๋อ
เอายาดมเขย่าแล้วก็โทรรถโรงพยาบาลมา
รถโรงพยาบาลมารับ
รถโรงพยาบาลครึ่งชั่วโมงยังไม่มาเลย
โอ้โห
โทรไปที่เทศบาลโนนสุวรรณ ก็ไม่มีคนขับ โทรไป ที่ โรงพยาบาล ก็ไม่มีคนรับสาย
โอ้
คราวนี้เราไปเอารถที่บ้านไปมันเกินเวลาที่ว่าหมอกำหนด ประมาณยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีที่คนช็อกใช่ไหม เขาถึงไปปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจอยู่สามสิบนาทีสี่สิบนาที
อืม
Golden Period นะฮะช่วง สามสิบ นาทีทองที่จะสามารถช่วยชีวิตไว้ได้ทัน
ค่ะ
แต่นี่คือไม่ทัน สุดท้ายภรรยาของคุณลุงกิตกรเสียชีวิตนะครับ ทีนี้ไปดูความเห็นคุณหมอหน่อยฮะ
เออ
คุณหมอเนี่ยลงความเห็นเรื่องของการเสียชีวิตว่าเป็นเรื่องของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน แต่คุณผู้ชมครับมันเกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารด้วย
อืม
คือตัวสามีเขาให้ข้อมูลว่าภรรยาเป็นโรคความดันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการทานทุเรียนบวกคู่ไปกับน้ำอัดลม
เออ คือเอาจริงๆ ถ้าเราตามข้อมูลพื้นบ้านนะ เราก็จะรู้แต่ว่าน้ำตาลกับน้ำตาลเจอกันอะ
น้ำตาลสูงทั้งคู่
ใช่
พลังงานสูงทั้งคู่ เราไปค้นหาข้อมูลของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ จริงๆเขามีข้อมูลที่ลงเพื่อเตือนภัยเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
การกินทุเรียนกับน้ำอัดลม
อืม
เห็นตัวใหญ่บรรทัดข้างล่างไหมครับ
ค่ะ
กินทุเรียนให้พอดีตรงโลโก้คุยข่าวเช้าบังอยู่นิดนึงนะ
อา อา
กินทุเรียนให้พอดีนะฮะ กินได้แต่กินให้พอดี เพราะการกินทุเรียนกับน้ำอัดลมเนี่ยทุเรียน สี่ถึงหก เม็ดจะทำให้ร่างกายได้รับปริมาณพลังงานประมาณ สี่ร้อย กิโลแคลอรี่
ค่ะ
เทียบเท่ากับน้ำอัดลม สอง กระป๋อง
อ
และถ้าท่านกินเข้าไปคู่กันมันก็ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่
ืม ค่ะ
กลุ่มคนที่ต้องระวังคือกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจ นี่เห็นไหมฮะโรคหัวใจ
อืม
ควรเลี่ยงด้วยซ้ำเพราะมีผลต่อปริมาณน้ำตาลในเลือด
อา
และที่เราทราบกันคือห้ามกินทุเรียนกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะจะทำให้ร่างกายเกิดความร้อนสูงและเสี่ยงเสียชีวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มีโรคประจำตัวย้ำอีกทีโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูง ควรระมัดระวังการกินด้วย กินได้แต่กินให้น้อย
อืม ค่ะ
ควบคุมปริมาณเพราะว่าทุเรียนเนี่ยคุณหมอบอกว่าไขมันก็สูงคาร์โบไฮเดรตก็สูงพลังงานสูงมาก นะถ้ากินมากกินบ่อยจะส่งผลทันทีกับน้ำตาลในเลือดครับ
อืม